ครับ สวัสดีครับ วันนี้รายการลองชงนะครับ รายการลองชงวันนี้เราจะมาชงกาแฟตัวอะไรกัน
ethiopia Mormora
เหรอ
Mormora
ethiopia Mormora เนาะ
Mormora โอ้
นั่น ตกเลย
มือใหม่นะคะ มือใหม่หัดชง
วันนี้นะเราจะชงด้วย dripper นะครับทรง ทรงอะไร
ทรงอะไรทรงกลวย
ทรงกลวย ดีมาก V60 นะครับ
ทรง
ยี่ห้อ Hario ไงเป็นแบบทรง V60 ลักษณะของการ นี่นะเขามีเทคนิคนะครับเขามีเทคนิคในการทำให้กระดาษมันเป็นทรงกลวยสมบูรณ์นั่นก็คือเดี๋ยวลองทำให้ดูใหม่ดิเอาเดี๋ยวเอาแผ่นใหม่มาก็ได้ อันนี้เป็นทริคนะครับสำหรับคนที่แบบ
เหตุการณ์นะคะ
เดี๋ยวให้ดูนะ
นี่ พับตรงนี้ก่อน ปั๊บ
ตรงที่มันเป็นจีบมุมนะ
มุม
โอ้ยพับมุมด้วยนะ
พับมุมให้มันแบบเข้ามุมนิดนึง
ฮะ
เสร็จแล้วกางออก กางออกพับแบบนี้พับให้ขอบมัน ตรงกันนี้
ให้มุมพับมันตรงกันนะ
ใช่ใช่ พับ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  เสร็จแล้วเราก็ยืดตรงนี้นิดนึง เนี่ยกดเขาเรียกว่ารีดรีดตรงนี้
รีด
ปั๊บ มันก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็พับนี้นิดนึงให้มันแบบ เพื่ออะไรนะ
เพื่ออะไรล่ะ
<laughs> เนี่ยมันก็จะใส่ไอ้นี่ได้พอดี
คือว่าที่ตรง เราจะพับมุมตรงนี้นะเพราะว่าของเดิมอ่ะมันมีรอย ที่เราต้องทบไอ้นี่กลับเข้ามาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าของเดิมใช่ไหม มันจะมีสันที่เป็นรอยอยู่เนาะ แล้วเวลาถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยเวลามันโดนน้ำอ่ะมันจะคืนตัวไง มันจะคืนตัวเราก็เลยต้องแบบ
พับมุม
พับ มุมออกอ่ะ
เหมือนให้ล็อกมันไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ให้ล็อกมันไว้
ล็อกเหลี่ยม
ล็อกเหลี่ยมไว้ล็อกเหลี่ยมไว้ไม่ให้มันเหลี่ยมใส่เราไง นะ
<laughs> อย่ามาเหลี่ยมจัด
อย่ามาเหลี่ยมใส่นะเนี่ยเราล็อกไว้แล้วคือเวลาเราเขาโดนน้ำก็ เขาก็ส่งเป็นรูปตัวกลวยเป็นกลวยอย่างนี้อยู่ได้นะทุกคนนะเทคนิคนะครับเทคนิคไม่มีอะไรไม่ชอบก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ หรือว่าถ้ามีเทคนิคที่ดีกว่านี้ก็แนะนำเราได้ โอเคตอนนี้น้
น้ำได้แล้วจ้า
ำได้แล้วเนาะ น้ำใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
94 องศา
94องศา
แล้วเราก็
ขอดูหน่อย
นี่ก่อนลวกกระดาษก่อน ให้มันแนบกับไอ้นี่อะแนบกับกรวยปุ๊บ
ทุกคนถ้ามีช้อนนะครับ ถ้ามีช้อนนะ ถ้ามีช้อนปลายมนๆอย่างเงี้ยครับ เราสามารถใช้ช้อนเนี่ย
รีด
รีดก็ได้นะ
รีดให้มันแนบกับกรวยกับเขาเรียกอะไรนะ
dripper
dripper
โอเคนะ นี่ก็แบบ ก็แนบดีระดับหนึ่งนะครับ โอเค ต่อ
เสร็จแล้วก็ เอาน้ำ
วันนี้ชงเย็นชงร้อนนี่
ชงร้อน
ชงร้อน ถ้าชงเย็นคือใช้อะไรน้ำเย็นอุณหภูมิปกติ
ชงเย็นอะนะนู่นชงตอน6 โมง
อ๋อชงตอน6
แล้วก็มาบดตรง เช็ดน้ำเย็น
คือตอนนี้ เขาอัปเกรดตัวเองนะครับจากคนชิมเนี่ย อัปเกรดมาเป็นคนชงแล้วนะ ประสบการณ์ในการชงนี่นานไหม
2 อาทิตย์
โอ้ชงได้2 อาทิตย์แล้วนะครับตอนนี้ ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา ต้องใช้โพยอยู่ปะเนี่ย
อาจจะ เสร็จแล้วก็ใส่ อันนี้ลงไป กาแฟคั่วลงไป
นะ
คั่ว เสร็จแล้ว นะคะ อี
โอเคนะ
เราก็ต้องทำให้มันแบบเสมอกัน ปั๊บ
เออ
หรือว่าอยากจะใช้
ขอดูนี่
นี่ทำให้มันแบบ บุ๋มๆลงไปนิดนึง
โอ้โห แต่แบบไอ้อย่างเงี้ย เราไม่ควรไปกดให้มันแน่นนะแค่เขี่ยๆนะๆเขี่ยเฉยๆโอเคนะครับต่อ
เขี่ยเขี่ยเฉย ปั๊บ เราก็ เอานะ
เดี๋ยวขอยืด ปุ๊บ ขอยืดกล้อง เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าน้ำมันตกลงไปยังไง ชุบ นะครับ เกะกะไหม โอเคนะดูนะชุบ
เดี๋ยว ปึ๊ด ใช่
เทครั้งแรกนะให้น้ำมัน ให้มันทั่วกาแฟนะครับ เทครั้งแรกนี่ก็จะเป็นการทำให้ ตัวกาแฟเนี่ยมันก็ได้คายแก๊สบางส่วนออกมาดังนั้นเทครั้งแรกนี่ จะไม่ได้เทน้ำเยอะนะครับ เทนิดเดียวพอแต่พอเทครั้งที่สองก็จะ เริ่มมีน้ำเยอะขึ้นแล้ว นะครับ ดี ครั้งที่สามแล้วนะครับ สวย แต่อาจจะต้องมีปรับปรุงเรื่องของ การเทนิดนึง นะเดี๋ยวค่อยไปปรับทีหลังก็ได้แหละนี่
ตอนนี้คือเทเป็นยังไง
ฮะ
ตอนนี้คือเทเป็นยังไง
ก็มันเหมือนกับเอียงไปทางด้านหนึ่งเกินไป
อ๋อ
เหมือนกับว่าถือกาน้ำติดตัวเกินไป อันเนี้ยดีขึ้นแบบ สม่ำเสมอทั่ว นะครับ เอ๊ะครั้งที่เท่าไหร่ละ
อันนี้เดี๋ยวจะครั้งสุดท้ายแล้ว
อ๋อโอเค นะ
ต่อไปก็เทให้ได้150 250 กรัม นี่เขาใกล้ๆจะแห้งปั๊บเราก็เทลงไปตรงกลาง ปึ๊บ ตรงกลาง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  ปึ๊บ เรียบร้อยจ้า เกินนิดหน่อย จ้า
โอเคนะตอนสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวผงกาแฟมันจะบอกเราว่าเรา ชงดีหรือไม่ดี
อืม
ลักษณะของผงกาแฟที่มันออกมามันจะบอกเราเองแหละ ว่าเราเททางไหนทางหนึ่งเทกระจาย เทแบบ เทเบี้ยวสกัดไม่ดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะบอกเรานะ
เอาแล้วยัง
อ่า
เอาแล้วเหรอ
โอเค ยกมาเลยปึ๊บนะ เดี๋ยวนะครับนี้
เหมือนจะเทไม่ดีบอกว่าเนี่ย
นี้นะตัวอย่างนะครับทุกคน อันนี้ case study นะ ก็ไม่ผิดเลยนะครับถ้า ชง มันก็กินได้แหละ นี่นะ สังเกตนะครับ การเทนะครับ จะเห็นได้ว่ามันเบี้ยวนะฮะ คือมันจะค่อนไปทางฝั่งที่ติดตัวนะ เพราะว่าน้ำอ่ะมันจะลงตรงนี้ไง ถ้าน้ำลงฝั่งนี้คือทางเนี้ยจะยุบเยอะกว่าเห็นไหมแต่ฝั่งที่ไม่โดนน้ำเนี่ย มันก็จะอยู่สูงกว่าใช่ไหมตรงเนี้ยมันจะไม่โดนสกัดไง มันจะมาเน้นสกัดตรงนี้แทนก็
อืม
มันก็สกัดไม่ทั่วถึง อันนี้ต้องฝึกเรื่องก
วนน้ำ
ารวนน้ำเนาะก็นึกถึงอะไรวะเหรียญ10อ่ะ เดี๋ยวนะ มีเหรียญ10ให้ลองไหมเดี๋ยวลองวางเหรียญ10ทาบดูอย่างนี้ทุกคน เขาบอกว่าให้นึกถึงเหรียญ10เนี่ย ให้เราวนเป็นเหรียญ10ตรงกลางเลยนะปืดปืดปืดเนี่ยจินตนาการถึงเหรียญ10แล้วก็วนไปเนี่ยครับ ตรงกลางนะความจริงเหรียญ10มันอาจจะเล็กแหละ แต่ว่านั่นแหละเหรียญ10ก็เป็นเหรียญที่ใหญ่ที่สุดแล้ว โอเค เรื่องของการเท จะนี่อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะ เห็นปะเห็นปะครับ เห็นไหมถ้าแบบมันจะค่อนไปทางไหนทางหนึ่งคือน้ำเนี่ย มันจะมีพื้นที่ในการรับน้ำอ่ะน้อยใช่ไหมแล้วมันจะเป็นโพรงอย่างนี้ทำให้น้ำมันทะลุผ่านไปได้ไงมันก็จะสกัดแบบไม่ได้เต็ม 100% นะ ชิมเลยดีกว่า ไม่เยอะละเรื่องของการเทแต่ถ้ากาแฟดีก็อร่อยก็หอมอยู่ดิ
อืม
ชัดนะ ชัดชัดชัดดี
อืมอร่อย
พวกเนี่ยแหละสตรอเบอรี่
อืม
ใช่ใช่ใช่อร่อยอร่อยอร่อย นี่ขนาดว่าแบบอาจจะยังเทไม่เต็มร้อยนะ แต่ถ้าฝึกอีกเนี่ย อร่อยกว่านี้ ชัวร์
กินง่ายจ้า
เอานะทุกคนดูแบบ สีเขานะ สีเขาก็ อ่อนแหละตัวนี้ ดื่มนะเป็นน้ำผลไม้ กาแฟที่เป็นน้ำผลไม้นะ เดี๋ยวบางคนบอกเอ้ยบอกว่าเป็นน้ำผลไม้ทำไมขมวะมันเป็นกาแฟนะครับทุกคน <laughs> โอเค อร่อยอร่อยอร่อย
มีความเปรี้ยวนิดๆแต่ไม่ได้เปรี้ยวมาก หอม
body ด้วย
body เหรอ
ไม่ค่อยเยอะนะไม่ค่อยเยอะ
ไม่ค่อยเยอะ
เบาๆเบาๆครับทุกคน
โอเคกินง่ายดี อร่อยดีค่ะ
ฝากช่องหน่อยไหม ไม่เห็น
ก็ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Jitpan ด้วยนะคะเผื่อมีคอนเทนต์ดีๆจะได้ติดตามกันต่อไปนะ
สำหรับ บางคนนะครับสำหรับบางคนมีเพื่อนนะก็ ฝากให้เพื่อน มากด Subscribe ให้ด้วยนะครับเรียกมากดช่วยกดซับหน่อยนะ ไม่ขออะไรมาก <laughs> โอเควันนี้ถ้า เอ้ยเดี๋ยวนะ กาแฟวันนี้เราชงอะไรนะ
ชง ethiopia Mormora Mormora ใช่ไหม
ใช่ Ethiopia Guji Mormora นะครับตัวนี้มีขายใน Shopee ด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องซื้อร้านเราก็ได้ซื้อร้านอื่นบ้างนะของร้านเราก็ นั่นแหละถ้าซื้อก็ดี <laughs> โอเควันนี้สวัสดีครับ